สวัสดีค่ะ พบกับหมออ้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ ลัคนาราศีรูปแบบใหม่ทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร และสิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ ดวงชะตาราศีของชาวลัคนาราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงานชาวลัคนาราศีมังกร มีงานจ็อบงานพิเศษเข้ามาเยอะนะคะในช่วงต้นเดือน มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ งานเลี้ยงก็เป็นคนบริหารจัดการนะคะเป็นคนที่จะต้องบริหารจัดการงานเลี้ยงตรงนั้น มีโอกาสได้ร่วมงานกับลูกน้องบริวาร มีความสุขกับการทำงาน ช่วงปลายเดือน งานขอแรงไหว้วานเข้ามาเยอะมากค่ะ งานที่ทำแบบไม่ได้เงินนะคะ งานจิตอาสานะคะ ชาวลัค ชาวลัคนาราศีมังกร จะเจอในรูปแบบนั้นนะคะการเงินชาวลัคนาราศีมังกร ทรงตัวดีอยู่ค่ะ การเงินนะคะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องเงินที่เกี่ยวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ก็เรียกเรื่องไร้สาระ คือบางครั้งไม่สมควรที่จะจ่ายก็ต้องจ่าย ไม่สมควรที่จะออกก็ต้องออกนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในตรงนี้ด้วย ชาวลัคนาราศีมังกร เอ้ย มังกรเกี่ยวกับเรื่องความรัก ท่านจะพบเจอคนถูกใจในแวดวงการทำงาน การพบเจอกันก็คือเอางานมาบังหน้า เช่น ชวนทานข้าว เจอปั๊บก็ชวนทานข้าวเลยนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยนิดหน่อยค่ะ นิดเดียวเอง แต่ที่เหลือเนี่ยคุยเรื่องส่วนตัวซะมากกว่านะคะ ก็คือเอางานมาบังหน้าไงคะรับทราบนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ พบเจอคนถูกใจในแวดวงการทำงานนะคะ สุขภาพร่างกายชาวลัคนาราศีมังกรไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ โชคลาภมีโอกาสได้ทุกขลาภค่ะ เป็นโชคลาภแต่คือมีโอกาสที่จะได้ทุกขลาภช่วงต้นเดือนได้โชคลาภจากเพื่อนฝูงได้โชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ถ้าจะเสี่ยงโชคมีนะคะ มีจากไหนคะ จากเลขทะเบียนรถและก็บ้านเลขที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร อุบัติเหตุสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะเจอการตัดสินใจที่ผิดพลาด ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน ระมัดระวังนะคะ แข่งขันเช่นขับรถเร็วค่ะขอโทษทีแหมเช่นขับรถเร็วปีนป่ายปีนกำแพงอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ใช่เป็นงานวิบากหรือว่าไม่ใช่เป็นการแข่งขันวิบากนะคะแต่ท่านก็สามารถที่จะประสบกับอุบัติเหตุได้ค่ะข้อควรระวัง ชาวรา ต้องขอโทษด้วยค่ะมีสายเข้ามา ข้อควรระวังชาวลัคนาราศีมังกรนะคะให้ระวัง เป็นหนี้จากการตัดสินใจตัวเอง แล้วก็ผิดใจกับผู้ใหญ่ ให้ระวังนะคะสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวท่านจะโดนจับหรือโดนถูกคุมขังได้นะคะ ความเดือดร้อนก็มาจากเพื่อนเนี่ยค่ะเพื่อนเป็นเป็นคนนำมาต้องดูแลนะคะต้องระวังให้ดีในการคบหาเพื่อนนะคะ สำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขออำนวยอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านพบเจอแต่ความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยความสุขสมหวังจงบังเกิดขึ้นแก่ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านทุกคนเทอญขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ